ตอนนี้เรากำลังไปที่ ท่าช้าง ตอนนี้เวลา 10:50
1 minute 37 seconds later.
ตอนนี้เวลา 11:34 นาที
34
นัดเพื่อนไว้เที่ยง ดูซิว่าเพื่อนจะมากี่โมงกัน ปิดกล้องปิดกล้อง
บอกเลยแม่งมาไม่ทันแน่
A few moments later.
ตอนนี้นะคะก็คือ เราแบบว่านัดกับเพื่อนไว้เที่ยงแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดไปสายนาทีละ20ทีนี้เราก็ขึ้นรถเมล์มาประมาณ 11:40 กว่าๆเราก็ได้ทำการลงรถกันทั้งหมด4 คน แล้วก็กำลังนั่งโบไปท่าเรือท่าช้างค่ะ
เอาครับ F4 Thailand มาแล้วครับ มีปิ่นนะครับ มีหญิงเหม่งนะครับ เขาบอก F4 แล้วแต่ผมเห็นแค่2คนนะครับ
Much, much, much later.
ค่ะตอนนี้เพื่อนคนสุดท้ายของเราก็มาถึงแล้ว
เกิดขึ้นอ่ะ
อันนี้จะตัดไปลงคลิปนะ
ไม่เอาไม่เอาสดเมื่อกี้ขอเดินมาใหม่ เดี๋ยวก่อนคือกูมึนอยู่เลยอ่ะแล้วขนตากูมันจะหลุดอ่ะ ทีนี้ท่าช้างอะไร
ก็คือตอนแรกอะเราจะขึ้นเรือที่ท่าช้างใช่ไหม แต่ทีเนี้ยคือท่าช้างแพงมากแบบ30 บาท เราก็กำลังจะเดินกลับไปที่ท่าเตียนกันเพราะว่าท่าเตียนถูกกว่าแต่ว่า
เฮ้ยลงไปในอุโมงค์แป๊บนึงได้ป่ะโคตรร้อนอ่ะ
ท่าเตียนอะตอนที่เรามองอะคือมันเหมือนแบบมันหายไปไหนไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองกลับไปดูก่อนว่ามีหรือเปล่า แดดแรงมาก
ค่ะวันนี้เราจะมาอยู่ที่ร้าน น้ำร้านน้ำเพราะว่าหิวน้ำมากบอก
ช้างไทยคาเฟ่
ยะ
อันนี้ไม่ใช่ร้านน้ำในคาเฟ่
สั่งอะไรคะสั่งอะไร
สั่งเป๊ปซี่สองแก้วค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องมาคู่กับเป๊ปซี่ แต่ว่าถ้าเป๊ปซี่สนใจจะเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อมาได้นะคะ
<laughs>
นี่ครับคุณธนกิจกันเขาก็คิดว่าเขาเป็นพระเอก MV นะครับเขาเคยได้ไปร่วมถ่าย MV กับ <laughs> ศึกษานารีนะครับเขาติดแอคมาจากแบบนั้นนะครับ อันนี้ครับหญิงปิ่นกับหญิงหมิงเขาก็นั่งดูเรือข้ามฟากนะครับว่าแบบ ว่าการข้ามเรือเป็นยังไงนะครับ แล้วครับก็มีเรือผ่านเล็กน้อยนะครับเป็น feel เมืองนะครับ ยิ้มยิ้มหล่อไงโอ้โหแอคติดแอคเฉย
ตอนนี้เราก็มาถึง Wat Arun กันแล้วนะคะทุกคน เป็นไงแล้วนั่งเรืออะไรมา
เรานั่งเรือข้ามฟากมา5 บาทเองนะทุกคน
ถูก5 บาทเอง
ร้อนมากอ่ะเมา
อันนี้ก็คือมันจะมีช่องแยกให้คนไทยนะคะ ถ้าเกิดคนไทยก็เข้าทางฝั่งขวาก็จะเข้าฟรี แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนต่างชาตินะก็จะเสียเงิน นิดๆหน่อยๆ ใช่ อันนี้คือยักษ์ นี่ยักษ์ <laughs> เราลืมไว้ว่าถ้าเกิดเราเป็นคนไทยแท้อะเราห้ามทำมากับธรณี
ห้ามข้าม
ห้ามอะไรนะ
ห้ามเหยียบห้ามเหยียบ
ทุก
ให้ข้าม
ทุกคนเดินไป ทุกคนเดินไป เอ้ยต้องเข้า ก้าวเท้าซ้ายเพื่อความโชคดี นี่ห้ามเหยียบธรณีนะคะ ทุกคนเป็นถ้าเกิดเป็นคนไทยแท้เนี่ยอาจจะทำแบบนี้กัน ถูกต้องถูกต้องชึบ เย้แล้วเข้ามาแล้ว
มีแต่คนใส่ชุดไทย
จึงอยากใส่ไหม
อยากเห็นกัสใส่ชุดไทย เพราะว่ากัสเป็นอิสระ
เออการ์ด การ์ดเคยใส่ชุดไทยไหม
ไม่เคย
ทำไมไม่ใส่
ไม่ใส่
เอ้า เสียใจว่ะ นี่แล้วก็เข้าไปอีก อันนี้ก็คือจะผ่านมาเจอ อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร <laughs> ไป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 เดินเข้าไป แล้วก็เข้ามาถึงตัววัดแล้ว ตัววัดก็เข้ามาถึงสักพักแล้ว แต่อันนี้ก็คือข้างในแบบ ที่เราจะเข้าไปทำการไหว้แล้วก็จะไปดู จิตรกรรมฝาผนังในวัดนะคะ ใช่ นี่คือเพื่อนเรา
นี่ว่าจะมี
มีพระ
พระ
ใช
วันนี้เรามี่เพื่อนคนจีนมาร่วมทริปด้วยหนึ่งคนนะคะ
ใช่ นี่ค่ะ อันนี้คือคนจีนนะคะ นี่ฮาว นี่ฮาว
你好。
<laughs> What are you doing here? What are you doing here?
No speak English.
<laughs>
Speak only China.
China, China.
Oh, only China.
Yeah.
Oh, okay, okay. Thank you, thank you. <laughs>
Wat Arun Ratchawararam Ratchawaramahawihan ประวัติความเป็นมา วัดอรุณมีชื่อเดิมว่าวัดมะกอก ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 2 ถึง 3 ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ โดยเฉพาะการก่อสร้างพระปรางค์สูงริมแม่น้ำเจ้าพระยา
鸟风撒花，不可可乐。
ความสำคัญ วัดอรุณเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก เคยเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต อีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์สำคัญของกรุงเทพ
สิ่งที่โดดเด่น พระปรางค์สูงกว่า 80 เมตร ตกแต่งด้วยถ้วยชามเบญจรงค์และกระเบื้องเคลือบอย่างประณีตทำให้สะท้อนแสงพระอาทิตย์ จึงได้ชื่อว่าวัดอรุณหรือวัดแจ้ง
บทบาทศาสนสถานต่อบริเวณใกล้เคียง วัดอรุณเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชุมชนฝั่งธนบุรี ใช้ประกอบพิธีทางศาสนา และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วย
การกำลังจะไปชมคนจีนว่าน่ารักนะคะ ไหนการลองพูดสิ
ก็เจอนี้มัน เอ๊ะ หนีเฮินเขอเลย
คนไหนคนไหนคนไหน
ไปไหนแล้วกัสอ่ะ
เออ
เฮอเฮอแปลว่ามาก เคอเลยแปลว่าน่ารัก ในภาษาจีนนะครับ เขาจะพูดว่าคุณมากแล้วค่อยน่ารัก
เขาเป็นไวยากรณ์
ยิ่งมิ่ง มีเฮินเคอเลย
เขินมากเขินมาก
ศึกษาวรุณด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพื่อเห็นพัฒนาการและการเปลี่ยนแปลงด้านศาสนา ศิลปะและสังคม
เราก็ขึ้นมาข้างบนกันแล้วนะคะ ก็คือมีแบบนักท่องเที่ยวเยอะมาก เขาก็แบบแต่งตัวแบบคนไทยทำให้แบบว่าเศรษฐกิจของไทยก็บูมบูมบูมเนาะเพราะว่าแบบ มีคนเช่าชุดถ่ายรูปไทย ใช่เป็นชุดไทย
beautiful มากสวย
ถูกถูกถูก พี่เป็นคนที่ไหนคะ
ต้องพูดไงดี
พูดไทยไม่ช้า
พูดไทยไม่ชัด English only English only English only
เพิ่งมาครั้งแรก What are you doing here? What are you doing here?
เมื่อกี้มึงพูด English only English only English คือ only
English คือ only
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 Yeah.
Where are you from?
I'm from Korea.
Korea คือ
Yeah.
I'm from Chinese China China.
Yeah, we are friends. We are friends. Yeah.
I think you are partner แบบ
Oh, no.
Oh, boyfriend and girlfriend.
We hate.
Oh,
We are bestie.
You hate each other like
Yeah.
Oh.
I don't like her.
But your office is the same นะ
Oh, it's destiny.
Oh, destiny.
Destiny คือ
Oh, destiny คือ
Yeah.
ว้าวว้าวว้าวอะไรอีกอะไรอีกโอเค
Goodbye. Goodbye.
No.
หัวแถว
นี่ครับผมจะมาสอนภาษาจีนครับเฉียวชื่อเดี๋ยวชื่อผู้ผิงครับแปลว่าระวังของหายครับ
อ่า
คนเกาหลีครับ
คนเกาหลีครับ
Korea girl Korea girl
ระวังของหายนะคะทุกคน ไม่เอาไม่เอา
เราพูดนิดเดียวเอง
เดี๋ยวเนี่ยจะรีบไปคนเขาจะมาถ่ายรูป
เอามาฟัง
มา เอาละพร้อมแล้วนะ ชูเล่มิราเซโยซับขึ้นให้หน่อยดิ อูชิเวชื่อเซโย
ขอเรื่องขอเรื่องขอเรื่อง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
4,900ก็
เงินอยู่ในอากาศอะคุณจะคว้าได้ไหม
อันนี้ใช่ธุรกิจคุณหรือเปล่าครับ
ใช่ครับการเอ็กเพรส
อันนั้นกลวยบริษัทคุณนะคะ
อันนี้กลวยชัดพิมุกกุ๊ก
สีเขียวเหมือนเสื้อคุณเลยค่ะ
ครับนั่นเป็นแบรนด์ผม
โอ้เขียวเดียวกันเลยค่ะทุกคน
การ เป็นแบบนี้ไหมการ
การในการด้วย
ปัญญาอ่อน
ทำไมไปหมดแล้วตอนนี้ เรานั่งรอรถกัน
มันไปมัสยิดเหรอ
เราจะเรียกรถไปมนนมสดกันนะทุกคน
ปิ่นพากดโค้ดเขามาถึงแล้วปะวะ ปิ่นพากดโค้ดได้0 บาท
เนี่ยอย่างเฟี้ยวครับอย่างเฟี้ยวโคตรเท่โคตรโดน นี่ตอนนี้เราขึ้นรถแล้วใช่นะทุกคน
ไปเราจะไหน
เราจะไปมนต์นมสด
ใช่ก็ ตอนนี้ทุกคนต้องพักผ่อนก่อน เราไปเจอกันที่มนต์นมสดเลย
A few moments later.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้า มนต์นมสดแล้ว เย้ ก็คือเราต้องรอโต๊ะที่แบบว่าง6 คนก่อนเพราะว่าเรามีกัน6 คน
ถูก
ใช่ อันนี้ก็คือขับมอเตอร์ไซค์กันมา แบบถูกกฎหมายเพราะมากัน2 คน
Much, much, much later.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ข้างในร้านแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเมนูที่พวกเราสั่งกันมา มีอะไรบ้าง อะไรวะ เนยนมน้ำตาลจ้า
น้ำตาลอร่อย
ใช่ แล้วก็มีเนยนม แล้วก็กินน้ำอะไรกันบ้างทุกคน อันนี้กินน้ำอะไร
น้ำหวาน
ให้ดูด้วยสิ นี่นมหวาน
อร่อยมาก
อันนี้อะไร
อันนี้นมจัมโบ้ครับ
นี่ก็ราคาเฉลี่ยประมาณอยู่ที่ 45ถึง40 บาท ไม่ 40ถึง45 บาท ก็เอาไปกินกันก่อนแล้วบ๊ายบาย นักเรียนทำไมกล้องไม่ชัดเลย
ถอยถอย
ร้อนมาก
ก็คือหมิงกลัวรถละลายนะคะ ก็เลย เอาพัดลมไปเป่า พัดลมไปเป่าหลังคา
มันเป็นก้อนเมฆนะเว้ย อีกรอบอีกรอบ
Happy, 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 happy. Happy, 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 happy.